สวัสดีค่ะ เจนนะคะ จิตติมานิชารัมค่ะ มิสแกรนด์นนทบุรีปี 2020 ค่ะ
คนคือสวยมากคนนะคะ แล้วกระแสปล่อย VTR ไปอะค่ะ ก็คือสปอนเซอร์อะค่ะ เข้าแบบกระทันหันเยอะมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง Star Variety Lao ก่อนรับชมคลิปกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ติดตามช่อง Star Variety Lao ด้วยนะครับ Please like, share and subscribe, please. น้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ 14 ท่านได้มาโชว์ตัวนะครับ แล้วก็มีการแนะนำมีสแกรนด์นนทบุรี 2019 ท่านต่อไปนะครับ น้องจิตติมานะครับ มิสแกรนด์นนทบุรี 2020
คือไม่ได้มาแค่คนสองคนนะคะคือมากันแบบ4-5 คนแบบ7 โมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ใช่ค่ะขอบคุณที่แบบว่าขอบคุณน้องๆนะคะที่แบบว่าตัดสินใจแล้วก็ไว้วางใจกับทีมงานนนทบุรีค่ะ
แล้วบิวล่ะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับการเป็นคณะกรรมการวันนี้หนักใจไหมเอ่ย
ไม่หนักใจแต่รู้สึกปลื้มใจมากหนูคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราได้คุยกับน้องไปหรือสิ่งที่น้องเขาได้ perform ออกมา น่าจะทำให้เขารู้แล้วแหละว่าอะไรคือความหมายของนางงามยุคใหม่ที่แท้จริง อะไรคือนางงามพร้อมใช้อะไรคือนางงามที่สามารถเป็นปากเสียง เป็นตัวแทนของคนในสังคมได้เพื่อที่จะพูดแทนพวกเขาหนูคิดว่าวันนี้เขาน่าจะเข้าใจความหมายแล้วก็คำนิยามของคำนี้มากขึ้นจริงๆดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนทุกคนมากนะคะ
และสำหรับพีดีล่ะครับวันนี้คือผ่านไปแล้วสำหรับรอบออดิชั่น แล้วต่อไปเนี่ยจะมีอะไร
แล้วก็ใช่แล้วก็แถลงข่าว
อ๋อแล้วต่อไปจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกไหมฮะ
ค่ะ จะมีการเก็บตัวค่ะวันที่ 8 พฤษภาคมและ 9 พฤษภาคมนะคะ เดือนหน้า
อ๋อแล้ว
ที่เวสเกตเรสเ n นโฮเทล
อ๋อแล้วเก็บตัวที่ไหน final อะไรยังไง
อ๋ออันนี้ตารางเดี๋ยวจะแจ้งให้แบบละเอียดอีกทีค่ะ เพราะว่าหลังจากที่แบบกระแสปล่อย VTR ไปอะค่ะ ก็คือสปอนเซอร์อะค่ะ เข้าแบบกระทันหันเยอะมาก ใช่ ก็คือยังวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังแบบยังไม่ลงตัว แต่ที่แน่ๆ
อ๋อ
เหมือนมีแว่วๆว่าอาจจะเก็บตัวเพิ่มอีก1 วัน เพราะว่ามีสปอนเซอร์รายใหญ่เพิ่งทักเข้ามาเมื่อวานค่ะ
ใช่ 7 8 9 พฤษภาคม
ใช่7 8 9ค่ะ
แล้ววันนี้ได้เห็นน้องๆผู้เข้ารอบทั้งหมดแล้วมีตรงสเปคหรือมีใครในใจบ้างไหมเอ่ย
ค่ะ ก็มีคนที่ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ ที่เราแบบ
ใช่
ปริมาณสมัครไม่คิดเลยว่าจะเก่งขนาดนี้นะคะ
ใช่ใช่แล้วก็ คนที่เก่งอยู่แล้วก็ที่เราคิดว่าเก่งก็เก่งก็อีก
ใช่ค่ะ
แล้วที่แบบขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ ที่แบบว่า รู้สึกภูมิใจมากที่พออยู่ที่ซาลินนะคะตัดสินใจให้แบบพี่ทั้งสองคนนะคะมาเป็นส่วนร่วมในการสรรหานางงาม
ค่ะได้ขนลุกมากๆเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ เจนนะคะ จิตติมานิชารัมค่ะ มิสแกรนด์นนทบุรีปี 2020 ค่ะ ยังไงปีนี้ก็ฝากการประกวดมิสแกรนด์นนทบุรีปี 2021 แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มุกอัญพัฒน์ปิติประจักษ์วัฒน์ค่ะ มิสแกรนด์นครปฐมปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ กนกพรพิลุงวงศ์มิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะคริสนะคะ มิสแกรนด์ยโสธรปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจีนะคะอภิชัยยารังสีสกุลค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผู้เข้าประกวดนะคะ เวทีมิสแกรนด์นนทบุรีค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งหนูเองนะคะ แล้วก็เพื่อนผู้เข้าประกวดคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เจอน้องๆนนทบุรีเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ทุกคนคือสวยมากทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนมีความสามารถมากก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทำเต็มที่ค่ะ และเชื่อว่ามิสแกรนด์นนทบุรีก็ จะได้สาวงามที่สวยที่สุด แล้วก็ที่เหมาะสมที่สุดแน่นอนค่ะ
แล้วเห็นน้องๆมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆบ้างไหมคะ
ก็คือไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรดี เพราะว่าน้องๆแบบโอ้โหสวยทุกคนเลยเนาะแล้วก็เตรียมความพร้อมมาดี